สวัสดีค่ะ หมอทิพย์ปราณิชานะคะ พบกันในหลายๆช่องทางไม่ว่าจะเป็น YouTube Instagram รวมถึง TikTok และในช่อง Facebook นะคะ วันนี้คลิปสั้นๆนะคะ คนที่คุณรักต้องการสื่อสารอะไรกับคุณ คนที่คุณรักต้องการสื่อสารอะไรกับคุณ ผ่านพลังงานหน้าไพ่ทั้งหมด สาม ใบนะคะนะไพ่ความรักไพ่ Whisper of Love ต้องการสื่อสารอะไรกับคุณด้วยแรงจิตอธิษฐานของคุณนะคะ ที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ เลือกพลังงานหน้าไพ่หมายเลขหนึ่งหมายเลขสองหมายเลขสาม สำหรับเพื่อนๆที่เลือกหมายเลขหนึ่งนะคะนะ ฉันแทน หมายเลขหนึ่งคุณได้พลังงานหมายเลขสี่ You are limited นะคะความรักครั้งนี้นะคุณเป็นคนเก่งนะคุณเป็นคนมีความมั่นใจคุณเจ๋งต้องบอกแบบนี้นะคะทำอะไรก็ได้นะชิวๆนะคุณทำอะไรได้ทั้งสิ้นคุณจะสำเร็จโดยเฉพาะเรื่องของความรักคนที่คุณรักเขามองว่าคุณเป็นคนที่มีความสามารถหลายๆด้านยอมรับในตัวตนของคุณนะคะนะดีใจด้วยนะคะเพื่อนๆนะสำหรับใบที่สองแทนแทน slow down นะคะหมายเลขเก้านะคะเขาบอกว่าความรักครั้งนี้คนที่คุณรักสื่อสารว่า ช้าๆนะช้าลงหน่อยที่รักนะคะพักผ่อนนะหยุดชั่วขณะให้ทุกอย่างเนี่ยมันปรากฏเองความดีความชั่วนะคะสิ่งใดที่คุณได้กระทำลงไปคนรักบอกช้าๆหน่อยที่รักนะก่อนที่เราจะสำเร็จความรักนะคะส่วนใบที่สามแทนแทนนะคะ หมายเลขที่สี่สิบสี่นะคะ Get to know each other นะคะความรักครั้งนี้นะเขาบอกว่า เข้าใจอีกฝ่ายยอมรับความแตกต่างซึ่งกันและกันนะคะนะจะทำให้ความรักของคุณเนี่ยเดินหน้าต่อไปได้นะคุณจะได้เดินหน้าคุณจะได้ไปต่อกับคนคนนี้แต่ต้องยอมรับความแตกต่างและก็เข้าใจกันนะคะวันนี้จบคลิปสั้นๆแต่เพียงเท่านี้บ๊ายบายพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ